สวัสดีครับ ผมนาย jiravat bootham 5408934 วันนี้จะมาพูดเรื่อง Data Model สรุปความหมายของแบบจำลองข้อมูล Data Model แบบจำลองข้อมูล Data Model คือโครงสร้างข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลให้ผู้ใช้เห็นและเข้าใจ ประเภทของแบบจำลองข้อมูล 1. แบบจำลองข้อมูลแบบ Hierarchy Data Model นำเสนอข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในรูปแบบโครงสร้างต้นไม้ เรคคอร์ดที่อยู่ระดับสูงสุดเรียกว่า Root หรือ Record Parent เรคคอร์ดระดับถัดมาเรียกว่า Record Child Parent Record สามารถมี Child Record ได้หลายเรคคอร์ด และ Child Record แต่ละเรคคอร์ดจะมี Parent ได้เพียงเรคคอร์ดเดียวเท่านั้น ดังรูป 2. แบบจำลองข้อมูลแบบเครือข่าย Network Data Model นำเสนอข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในแบบมัลติลีฟหรือหลายรายการ มีลักษณะการเชื่อมโยงข้อมูลให้เชื่อมเป็นจุด โครงสร้างของแบบจำลองเป็นเซตของเรคคอร์ด เรคคอร์ดแต่ละเรคคอร์ดประกอบไปด้วย Owner Record และ Memory Record Memory Record สามารถมี Owner Record ได้หลายเรคคอร์ด ดังรูป 3. แบบจำลองข้อมูลแบบสัมพันธ์ Relation Data Model นำเสนอข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในรูป Relation ซึ่งใช้ตารางนำเสนอ ดังรูป 4. แบบจำลองข้อมูลแบบ Object Object Oriented Data Model นำเสนอข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในแบบ Object ดังรูป